ดวงชะตาวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปฏิทินจันทรคติและสถานะทางศาสนา ในวันนี้ ปฏิทินจันทรคติระบุว่าเป็นวันขึ้นสี่ค่ำ เดือน สิบสอง ปีมะเสง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดวงจันทร์เริ่มเปล่งประกายสว่างขึ้นอีกครั้ง หลังผ่านช่วงเดือนดับ บ่งบอกถึงการเริ่มต้นของวัฏจักรแห่งการเจริญเติบโต พลังงานกำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ แต่เปี่ยมด้วยศักยภาพ เหมาะสำหรับการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ ที่ต้องการการพัฒนาและขยายผลในอนาคต จากการตรวจสอบปฏิทินวันธรรมสวนะพบว่า วันนี้ไม่ใช่วันพระ ซึ่งหมายความว่าพลังงานโดยรวมของวันจะมุ่งเน้นไปที่การกระทำในทางโลก การแสวงหาความสำเร็จ และการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม มากกว่าการปลีกวิเวกเพื่อปฏิบัติธรรม หรือบำเพ็ญภาวนา อย่างไรก็ตาม บริบททางวัฒนธรรมได้สร้างความพิเศษให้กับวันนี้อย่างมีนัยยะสำคัญ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อยู่ในห้วงเวลาของเทศกาลกินเจ ซึ่งโดยปกติจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ ตุลาคม เทศกาลนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการชำระล้างกายและใจให้บริสุทธิ์ การละเว้นจากการเบียดเบียนชีวิตสัตว์ และการสร้างบุญกุศล การที่วันแห่งอำนาจมาบรรจบกับช่วงเวลาแห่งความบริสุทธิ์นี้ ได้สร้างสภาวะที่ทรงพลัง และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมา การจะไขว่คว้าความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในวันนี้ได้นั้น จำเป็นต้องดำเนินไปบนพื้นฐานของเจตนาที่บริสุทธิ์ และคุณธรรม การกระทำที่ขับเคลื่อนด้วยความโลภหรือความเห็นแก่ตัว จะขัดแย้งกับกระแสพลังงานโดยรวมอย่างรุนแรง และอาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ อำนาจและความทะเยอทะยานจะเกิดผลดีที่สุด เมื่อถูกนำทางด้วยหัวใจที่สะอาด และเป้าหมายที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวม หนึ่งจุดสอง สภาวะแห่งดวงดาว การโคจรและอิทธิพล อิทธิพลของดาวเสาร์ วันนี้คือวันเสาร์ ซึ่งอยู่ใต้อิทธิพลของดาวเสาร์ ดาวเจ็ด ในทางโหราศาสตร์ไทย ดาวเสาร์เป็นตัวแทนของความมีระเบียบ วินัย โครงสร้าง ความอดทน ความรับผิดชอบ การทำงานหนัก และการวางรากฐานระยะยาว ดาวเสาร์คือมหาครูผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวาล ผู้มอบบทเรียน ผ่านความเพียรพยายามและความรอบคอบ พลังงานของดาวเสาร์ในวันนี้ทำหน้าที่เป็นกรอบโครงสร้างที่สำคัญยิ่ง ในการควบคุมและชี้นำพลังอันมหาศาลของราชาฤกษ์ ในขณะที่ราชาฤกษ์อาจกระตุ้นให้เกิดความทะเยอทะยานอย่างแรงกล้า หรือความรู้สึกต้องการความสำเร็จอย่างรวดเร็ว พลังของดาวเสาร์จะคอยกำกับให้ความทะเยอทะยานนั้นดำเนินไปอย่างมีขั้นตอน มีการวางแผน และมีความอดทนรอคอยผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ความสำเร็จในวันนี้จึงไม่ได้มาจากโชคช่วย หรือเสน่ห์ส่วนตัวเพียงเท่านั้น แต่จะเกิดขึ้นได้จากความพยายามที่ต่อเนื่องและมีวินัยเท่านั้น ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ จะต้องดั่งสถาปนิกผู้เชี่ยวชาญ ที่ไม่เพียงมีวิสัยทัศน์อันกว้างไกล แต่ยังต้องใส่ใจในทุกรายละเอียดของโครงสร้าง เพื่อสร้างสิ่งที่แข็งแกร่งและคงทนถาวร ปรากฏการณ์ดาวแอนทาเรสเคียงจันทร์ ในช่วงค่ำของวันนี้จะเกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจคือ ดวงจันทร์จะโคจรเข้าใกล้ดาวแอนทาเรส ดาวแอนทาเรสคือดาวยักษ์ใหญ่สีแดงเพลิง ที่เปรียบเสมือนหัวใจของหมู่ดาวแมงป่อง ในทางโหราศาสตร์ ดาวดวงนี้มีความสัมพันธ์กับพลังงานที่เข้มข้น ความปรารถนาอันแรงกล้า ความกล้าหาญ การวางกลยุทธ์ แต่ในขณะเดียวกัน ก็อาจหมายถึงความขัดแย้ง และความลุ่มหลงได้เช่นกัน เมื่อดาวแอนทาเรสโคจรมาเคียงคู่กับดวงจันทร์ ซึ่งเป็นตัวแทนของอารมณ์และความรู้สึกและจิตใต้สำนึก ย่อมส่งผลให้ภูมิทัศน์ทางอารมณ์ของวันนี้เต็มไปด้วยความร้อนแรง ความมุ่งมั่น และไฟแห่งการต่อสู้ การมาบรรจบกันของพลังสามสายคือ อำนาจอันมีระเบียบ ดาวเสาร์บวกราชาฤกษ์ และอารมณ์อันร้อนแรง จันทร์บวกแอนทาเรส ได้สร้างสภาวะที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการตัดสินใจครั้งสำคัญที่ต้องใช้ทั้งเหตุผล และความกล้าหาญ เป็นวันที่ควรจะประกาศเจตนารมณ์อย่างเด็ดขาด นำทัพด้วยความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยม และใช้ความเข้มข้นทางกลยุทธ์ เพื่อทลายอุปสรรคให้สิ้นซาก อย่างไรก็ตาม พลังงานนี้ก็มาพร้อมกับคำเตือนที่สำคัญยิ่งคือ ไฟแห่งอารมณ์และความปรารถนานี้ จะต้องถูกควบคุมและนำทางด้วยวินัยของดาวเสาร์ มิฉะนั้น อาจแปรเปลี่ยนเป็นความขัดแย้งที่ทำลายล้าง หรือความทะเยอทะยานที่ไร้ซึ่งความปราณีได้ หนึ่งจุดสาม แนวทางการปฏิบัติตน การเสริมมงคลและหลีกเลี่ยงอุปสรรค สิ่งที่ควรทำ การเริ่มต้นโครงการใหญ่ โดยเฉพาะโครงการที่ต้องการความมุ่งมั่นในระยะยาว และมีโครงสร้างที่แข็งแกร่ง การวางศิลาฤกษ์หรือเปิดตัวกิจการในวันนี้ จะถือเป็นนิมิตหมายอันดี การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือการนำเสนอแผนงาน ขอเลื่อนตำแหน่ง หรือเจรจาต่อรองกับผู้บังคับบัญชาหรือหน่วยงานราชการ บารมีแห่งราชาฤกษ์จะช่วยให้ได้รับการสนับสนุน การลงนามในสัญญาสำคัญ การทำข้อตกลงที่มีผลผูกพันในระยะยาวในวันนี้ จะได้รับพลังแห่งความมั่นคงจากดาวเสาร์และความสำเร็จจากวันสิทธิโชค การแสดงภาวะผู้นำ หากมีโอกาส ควรอาสาเป็นผู้นำในการแก้ปัญหา หรือนำพากลุ่มไปสู่เป้าหมาย พลังของวันจะส่งเสริมให้การนำของคุณได้รับการยอมรับ การทำบุญและถือศีล การกระทำที่สอดคล้องกับเทศกาลกินเจ เช่น การทำบุญ บริจาคทาน หรือถือศีล จะช่วยชำระเจตนาให้บริสุทธิ์ และทำให้การใช้อำนาจในวันนี้เป็นไปอย่างชอบธรรมและเกิดผลดีสูงสุด สิ่งที่ไม่ควรทำ การกระทำโดยหุนหันพลันแล่น การตัดสินใจโดยขาดการไตร่ตรองและวางแผนอย่างรอบคอบ จะขัดกับพลังของดาวเสาร์ และอาจนำไปสู่ความผิดพลาดที่แก้ไขได้ยาก การทะเลาะเบาะแว้ง อิทธิพลของดาวแอนทาเรส สามารถขยายความขัดแย้งเล็กน้อยให้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้ ควรหลีกเลี่ยงการปะทะคารม และใช้ความอดทนอดกลั้นให้มาก การแสดงความโอหังหรือเย่อหยิ่ง แม้จะเป็นวันแห่งอำนาจ แต่ความสำเร็จที่แท้จริงจะมาจากความอ่อนน้อมและมีวินัย การแสดงอำนาจในทางที่ไม่ถูกต้อง จะถูกต่อต้านอย่างรุนแรง การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง พลังงานของวันนี้ไม่สนับสนุนการเก็งกำไร หรือธุรกิจที่ฉาบฉวย แต่จะส่งเสริมการลงทุนที่สร้างความมั่งคั่งอย่างมั่นคงและยั่งยืน สรุปดวงชะตาภาพรวม ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ เป็นวันมหามงคลที่พลังแห่งราชาฤกษ์และวันสิทธิโชคโคจรมาบรรจบกัน ส่งผลให้เป็นวันเปี่ยมด้วยอำนาจบารมีและโอกาสแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการริเริ่มโครงการสำคัญ การเข้าหาผู้ใหญ่ หรือการรับตำแหน่งใหม่ พลังของดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำวัน จะคอยกำกับให้ความสำเร็จนั้นตั้งอยู่บนรากฐานของความมีวินัยและความรอบคอบ ขณะที่ปรากฏการณ์ดาวแอนทาเรสเคียงจันทร์ในช่วงค่ำจะกระตุ้นให้เกิดความกล้าหาญและความมุ่งมั่น แต่ก็ต้องระวังอารมณ์ที่อาจรุนแรงจนทำให้เกิดความขัดแย้งได้เช่นกัน ข้อดีข้อเด่น เป็นวันแห่งอำนาจบารมีและความสำเร็จ การกระทำใดๆที่ต้องการการยอมรับจะเกิดผลดีเป็นพิเศษ มีพลังในการเป็นผู้นำสูง สามารถโน้มน้าวและชักจูงผู้คนได้ดี ข้อด้อย อิทธิพลของดาวเสาร์และดาวแอนทาเรส อาจทำให้เกิดความเครียด กดดัน และอารมณ์ฉุนเฉียวได้ง่าย หากขาดการควบคุม อาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือการทะเลาะเบาะแว้งได้ สิ่งที่ควรทำ ควรเริ่มต้นโครงการใหญ่ที่วางแผนมาอย่างดี ลงนามในสัญญาสำคัญ แสดงภาวะผู้นำ และทำบุญสร้างกุศลเพื่อเสริมบารมี โดยเฉพาะการรักษาศีลในช่วงเทศกาลกินเจ สิ่งที่ไม่ควรทำ หลีกเลี่ยงการกระทำโดยหุนหันพลันแล่น การตัดสินใจด้วยอารมณ์ การแสดงความโอหัง และการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป เลขนำโชค ศูนย์ แปด แปด เลขเสริมดวง สี่สอง ห้าหก หกห้า ทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวง เพื่อเสริมความมั่นคงและลดทอนอุปสรรค ควรทำบุญที่เกี่ยวข้องกับที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง เช่น การถวายกระเบื้องมุงหลังคาวัด หรือทำบุญใหญ่ด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือ การบริจาคโลหิตหรือทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์จะช่วยแก้เคล็ดเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุได้ และการรักษาศีลห้าหรือถือศีลกินเจในวันนี้ จะช่วยให้จิตใจบริสุทธิ์ และส่งเสริมให้การใช้อำนาจเป็นไปในทางที่ถูกที่ควรด้วย คำแนะนำจงใช้พลังอันมหาศาลของวันนี้อย่างมีสติและปัญญา ผสมผสานความกล้าหาญเข้ากับแผนการที่รอบคอบ ควบคุมอารมณ์ให้มั่นคง และใช้อำนาจที่ได้รับมาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนจึงจะบังเกิดแก่ท่าน